อ่ะมาถึงอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราต้องนำเสนอนะคะ ก่อนหน้านี้เราจำได้ไหมว่าน้องดิวอริสราเนี่ยนะคะ ก็เคยมีเรื่องราวการแจ้งความกันมาก่อนแล้วกับคู่กรณี
อันนั้นคดีทำร้ายร่างกาย
อย่างคุณเบลบุษยา
อืม
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเขาส่งทนายนะ ส่งฟ้องคู่กรณีเรียกค่าเสียหาย 10 ล้านบาทจ้ะ
ใช
ล่าสุดวันนี้ครับดิวอริสรามอบอำนาจให้ทนายสาครสิริชัยหัวหน้าทีมทนายความและทนายพงษ์พันธ์ซาเหลานะครับ
่ ค่ะ
และทนายวัฒนาศักดิ์ขียื่นฟ้องเบลบุษยาตั้งภากรและอีกหนึ่งคู่กรณีในความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์มีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน5ปีปรับไม่เกิน 100,000 บาท
ค่ะ
และคดีหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาและข่มขู่คุกคามเหตุเกิดเมื่อต้นเดือนเมษาปีนี้นะฮะ
ใช่
กรณีมีเหตุตบตีดิวบนเรือ
ค่ะ
และ อันนี้สำคัญก็มีการโพสต์ข้อความทางอินสตาแกรมและให้สัมภาษณ์ต่อสำนักหนึ่ง
ใช่ค่ะ
โดยยื่นฟ้องต่อศาลอาญากรุงเทพใต้รวม9กระทงความผิดต่างกรรมต่างวาระกัน
ใช่แล้วก็
และเขาก็เรียกให้ร่วมกันชดใช้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ถูกต้องสำหรับใครที่เข้ามาเม้น
เออ
นะคะสำหรับใครที่เข้ามาเม้นเนี่ยเขาบอกว่าเรียกด้วยนะเรียกให้ร่วมกันชดใช้ค่าสินไหมทดแทน เสียหายจำนวน10ล้านเนี่ยหลังจากนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะมีอาญากับบุคคลที่แสดงความคิดเห็นไม่ว่าจะเป็น
ออนไลน์
ออนไลน์อย่างเช่นบางทีเนี่ยเรามีเพจเนาะพี่เต้นรายการตกมันเรามีเพจ
เออ
บางทีเราโพสต์หัวข้อข่าวไปแล้วมีการเข้าไปเม้นใต้
คนที่เข้าไป
ถ้าเขาเสียหายอ่ะ
แล้วทำให้เขาเสียหายเขาเก็บเรียบเลยรวมถึงสำนักข่าวหนึ่งนั่นแหละ
เมน
นี่แหละ
ที่ตอนนี้เขาเปิดเผยยังอ่ะพี่เต็น
เขาบอกมา
เขาบอกมาหรือยังอ่ะ
พี่ไม่ค่อยรู้อะไรอ่ะ
พี่เขียนสิ
ไอ้
พี่ไม่รู้
เขายื่นไปแล้วพี่เต็น
เขาพูดไปแล
เอาเป็น้ว่าเขาดำเนินคดีกับสื่อออนไลน์บางสำนัก
ว
ถูกต้อง
แล้วกันที่เสนอข่าวที่มีเนื้อหาการหมิ่นประมาทและเรียกร้องค่าเสียหายด้วยนะครับ
ค่ะ
หลังจากนี้ขอให้บุคคลฟังนะใครไปคอมเมนต์หรือไปแสดงความคิดเห็นนะฮะที่ไปคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นทางสื่อต่างๆแสดงความเห็นด้วยความสุภาพเนี่ยคือขอให้แสดงให้
ใช่แต่เขา อย่าด่า
เมนต์ อย่าด่า
ทอ
คือเวลาไปเม้นต์นะแสดงความคิดเห็นแบบพอดิบพอดีได้ไม่ได้ด่าอันเนี้ย
อย่าด่าทอ
แต่ถ้าเกิดด่าทอก็เตรียมเงินเอาไว้เลยเขาบอกงี้ดำเนิน
ดิวก็ตั้งทีมทนายความคอยเก็บข้อมูลเพื่อดำเนินคดีนะฮะทุกกรณีทำให้เกิดความเสียหายศาลรับคำฟ้องไว้ทำการไต่สวนมูลฟ้องเป็นคดีอาญาหมายเลขดำนะครับนัดไต่สวนมูลฟ้องวันที่6กันยายนนี้นะฮะ 13:30 น
ก็คือไต่สวนเพิ่มเติมใช่ไหมพี่เต้น
ใช
แล้ว
่
ถ้าไต่สวนเสร็จอัยการก็ส่งแล้วถ้าศาลท่านรับฟ้องก็
ประทับรับฟ้องก็คือโดนเลย
ใช่ จริงๆตั้งแต่21 เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยก็ไปที่สน.ปากคลองสานนะครับดิวเขาไปพร้อมทนายสาครไปแจ้งความเกี่ยวกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ปากคลองสานเนี่ยให้ดำเนินคดีกับ
ค่ะ
อีกท่านหนึ่งเนี่ยครับซึ่งเป็นเพื่อนสาวคนสนิทของเบลบุษยา อันนั้นน่ะแจ้งความเรื่องทำร้ายร่างกาย
ทำร้ายร่างกาย
ค่ะ
นะฮะขณะที่อยู่บนเรือตามที่ปรากฏเป็นข่าวไปแล้วนะครับโดยมีน้องยีนเกวลินเนี่ยนางเอกสาวที่อยู่บนเรือเนี่ย
อืม
ค่ะ
มาเป็นพยานโอ้แสดงว่ามีคนเห็นนะ
ใช
มีคนเห่็น
แพทเห็นไหมแพทอยู่บนเรือไหม
แพทไม่ได้อยู่บนเรือค่ะ
อ๋อไม่ได้อยู่บนเรือนะหมายถึง
วันนั้นไม่มีใครได้อยู่บนเรือค่ะ
แม่
อ๋อแต่น้องอะไรนะ
แต่ว่าเพื่อนๆแก๊งๆเขาที่อยู่บนเรือเขามี
น้องยีนอยู่
น้องยีนอยู
คนเห็นอยู่
หนูอยู่ไหมบน่เรือ
หนูไม่ได้อยู่ที่เรือนั้นค่ะ
แอร์เราปกติรู้เรื่อง
แอร์ก็ไม่ได้ไปเรือวันนั้น
อ๋อไม่ไปเรือ
แอร์ก็ไม่ได้ไปเรือวันนั้นถ้าเกิดแอร์อยู่เราก็ต้องถามแอร์แล้วล่ะ
ใช
ไม่มี่นะเรือนะ
แต่ไม่มีชื่อแอร์
แอร์อยู่บนจุดพลุ
ใช่
แอร์อยู่จุดพลุ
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 เอออันนั้น
แอร์จะบอกไม่อยู่ไม่ได้เพราะว่าแอร์ถ่ายคลิปด้วย
เออ
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะ
ดอกไม้แอร์เป็นคนจัดไหมจากร้านแอร์ไหม
แอร์ถ่ายใช่ค่ะ
เออ
บนเรือไม่มีดอกไม้ใช่ไหมงานนี้
ไม่มีมันไม่ใช่งานของคุณดิว
ไม่มี
อ๋อคนละอันกัน
เป็นงานของเพื่อนของคุณดิว
เออ เนี่ยเราอะระวังให้ดีเถอะเราอะระวังให้ดี
เราน่ะเราอะ